สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้จะมาแนะนำมอเตอร์ไซค์คลาสสิกเรโทรเหมาะกับการซื้อมาขับขี่ท่องเที่ยวรับลมชมวิว จะมีรุ่นไหนกันบ้างก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ อันดับที่ 5 RoyalEnfield Classic 350 มอเตอร์ไซค์คลาสสิกระดับตำนานที่ฉลองครบรอบ 120 ปีที่ผลิตขึ้นมาใหม่ ภายใต้ความเก่าแก่ดั้งเดิมของตำนานรถคลาสสิก มาพร้อมเครื่องยนต์ 1 สูบ 349 ซีซี หัวฉีด ระบายความร้อนด้วยอากาศ และได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด แข็งแรงขึ้นและคล่องตัวขึ้น ท่านั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ อุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นย่อยดังนี้ ชุดไฟหน้าแบบมีปีกไฟหรี่แบบใหม่ ถังน้ำมันทรงหยดน้ำ มาตรวัดแบบผสมดิจิตอลอนาล็อกรุ่นใหม่ พร้อมจอแสดงผลแบบ LCD ให้กำลังสูงสุดที่ 20.2 แรงม้า แรงบิด 27 นิวตันเมตร ที่ 4,000 รอบต่อนาที เกียร์ 5 จังหวะ ความจุถังน้ำมัน 13 ลิตร ดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง มาพร้อมระบบ ABS แบบ 2 ทิศทาง เพิ่มความพิเศษสุดด้วยการใช้ชิ้นส่วนโครเมียมในหลายจุด เพิ่มความคลาสสิกที่แท้จริง ตามแบบฉบับรถจักรยานยนต์อังกฤษตั้งแต่ปี 1950 ที่เน้นความเงางามทั้งคัน รุ่นคลาสสิกดั้งเดิมเฉลิมฉลองมรดกตกทอดของตระกูลคลาสสิก นับเป็นรถที่ให้รูปลักษณ์ย้อนยุคตัวจริง มีให้เลือก 3 สีดังนี้ สีเขียว สีเทา และสีดำ ราคาเริ่มต้น 139,900 บาท อันดับที่ 4 New Honda CL 500 มอเตอร์ไซค์สแคมเบอร์ 500 ซีซี ที่ผสมผสานความทันสมัยและรูปทรงคลาสสิกในยุค 60 ซึ่งเป็นการผสานคุณสมบัติในการขับขี่ทั้งทางเรียบและทางฝุ่นเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อให้สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและขี่ทางไกล จุดเด่นเลยก็คือไฟหน้าทรงกลม LED ดีไซน์โดดเด่นมาพร้อมชุดไฟ LED รอบคัน เรือนไมล์วัดความเร็วดิจิตอลทรงกลมแสดงฟังก์ชันครบ พร้อมไฟบอกตำแหน่งเกียร์ เบาะสไตล์สแคมเบอร์ตอบสนองการขับขี่ดีเยี่ยม ขุมพลังเครื่องยนต์ 4 จังหวะ 471 ซีซี 2 สูบ 4 วาล์ว ระบบหัวฉีด ระบายความร้อนด้วยน้ำ ติดตั้งเทคโนโลยีสมัยใหม่ ด้วยระบบ Assist และ slipper clutch ระบบเบรก ABS ขนาดความจุถังน้ำมัน 12 ลิตร ท่อไอเสียคู่พร้อมการ์ด ล้อหน้าขนาด 19 นิ้ว และล้อหลังที่ 17 นิ้ว น้ำหนักตัวรถ 190 กิโลกรัม มีให้เลือกทั้งหมด 3 สี ได้แก่สีดำเมทัลลิก สีส้ม และสีเขียวทหาร ราคาอยู่ที่ 226,800 บาท อันดับที่ 3 Benelli Imperial SV มอเตอร์ไซค์คลาสสิกจากค่ายยุโรปที่มีความทันสมัยที่ยังคงใช้เครื่องยนต์ 1 สูบ 4 จังหวะ ระบายความร้อนด้วยอากาศ กำลังสูงสุด 21 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 29 นิวตันเมตร พร้อมระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ ระบบคลัตช์แบบเปียก และระบบส่งกำลัง 5 เกียร์ ทำให้การขับขี่นุ่มนวลให้อารมณ์สปอร์ตวินเทจด้วยลายกราฟิกใหม่ ที่ทำให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น แต่ยังคงความคลาสสิกและเบาะนั่งเดี่ยวพร้อมชุดบังโคลนหลังใหม่ ไฟหน้าเดี่ยวทรงกลมสุดคลาสสิกผสานไฟเลี้ยวในสไตล์ย้อนยุค เรือนไมล์ทรงกลมคู่ ผสานการทำงานแบบอนาล็อกและดิจิตอลพร้อมไฟบอกเกียร์ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 12 ลิตร ลวงล้อเป็นแบบซี่ลวดให้ความรู้สึกย้อนไปยังยุค 60 ขนาดยาง ล้อหน้า 110/90 ล้อหลัง 130/80 น้ำหนักตัวรถ 200 กิโลกรัม ราคาไม่แรงเพียง 139,900 บาทเท่านั้น อันดับที่ 2 RoyalEnfield Scram 411 มอเตอร์ไซค์คลาสสิกสุดแตกต่างอีกรุ่นที่มาในแนวสแคมเบอร์ มี DNA ที่มาจากรุ่นฮิมาลายัน การผจญภัยที่เข้มข้นในตัว ขี่ในเมืองได้ง่าย แต่ในขณะเดียวกันก็มีความอเนกประสงค์สูง ใช้เครื่องยนต์ 4 จังหวะสูบเดี่ยว ขนาดความจุจริง 411 ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ จ่ายน้ำมันแบบหัวฉีดกำลังสูงสุด 24.5 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 32 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ 5 สปีด โครงเฟรมแบบเดียวกันกับฮิมาลายัน แต่ปรับดีไซน์ให้เป็นสไตล์สแคมเบอร์ เพื่อความคล่องตัวและคงความคลาสสิกด้วยกะโหลกไฟหน้าทรงกลม ติดแฟริ่งแบบลอยตัวขนาดเล็กข้างตัวถัง และมีแผ่นกันกระแทกใต้เครื่องยนต์ เบาะเป็นลายลูกฟูก กระเป๋าข้างทรงสามเหลี่ยมพร้อมระบุชื่อรุ่น ส่วนช่วงล่างหน้าเป็นโช้คเทเลสโคปิกขนาด 41 มิลลิเมตร ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยว ระบบเบรกเป็นดิสหน้าและหลังพร้อม ABS ขนาดความจุถังน้ำมัน 15 ลิตร ราคาอยู่ที่ 175,900 บาท อันดับที่ 1 Yamaha SR 400 ตำนานสูบเดียวและความคลาสสิกที่ยังมีลมหายใจ ฉลองครบรอบ 44 ปี จุดเด่นตลอดกาลคือลายบนตัวถังเป็นแบบเดียวกับตัวแรกที่ผลิตในปี 1978 โดยจะมีเลข Serial Number กำกับอยู่ที่ฝาข้างขวาและแผงคอ อีกทั้งบนเรือนไมล์ยังมีให้เห็นคำว่าผลิตในปี 1978 เพื่อตอกย้ำต้นกำเนิดความเป็นตำนาน โดยยังใช้ระบบเป็นคิกสตาร์ทเหมือนเดิม เพราะมันคือเอกลักษณ์ที่บ่งบอกว่านี่แหละคือ SR ในตำนาน มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1 สูบตั้ง 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศขนาด 399 ซีซี เกียร์ 5 สปีด และจุดเด่นคือ ความธรรมดาของฟังก์ชันต่างๆ ที่แทบไม่มีการเพิ่มเติมให้ทันสมัยมากนัก ไฟหน้าฮาโลเจน รูปทรงถังน้ำมันและเบาะนั่งเรียกว่าเหมือนเดิมตั้งแต่รุ่นแรกๆ และยังเน้นความเก่าแก่คลาสสิกตามรุ่นบุกเบิก เพื่อคงความเป็นเอกลักษณ์ของคลาสสิกอย่างแท้จริง ปัจจุบันทางยามาฮ่าจัดเต็มนำเข้า SR 400 ทั้ง 2 รุ่นย่อยคือ รุ่นสีดำเทาตัวใหม่ ราคา 285,000 บาท และรุ่น Limited Edition Black Gold ราคา 39,000 บาท เพื่อนๆชอบรุ่นไหนกันบ้างครับ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปและฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ